คือเขาบอกว่าคุณซีเป็นคนแบบ ขี้หึงมาก
ใครบอกพี่ผมไม่ได้ขี้หึงเลย
ๆอ๋อเป็นแบบแสดงว่าเป็นผู้ชายที่แบบชิลๆเลยเรื่องแบบ
ชิลๆยังไงก็ได้เป็นตัวเองเลยอะไรเงี้ย
อ
อืม
ื มก็คือไม่ไม่ได้เป็นคนขี้หึงตามตามข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ พอรู้จักใครเข้ามาหรือเจอหนูอะไรเงี้ยก็บอกว่าเออเป็นตัวเองเลยหนู
อือฮึ อ๋อเอ้ยดีนะถือว่าดีมากเลยเพราะว่าตอนตอนนั้นที่เราสัมภาษณ์กันจำได้
ใช่
อืม
ไหมครับ
ตอนนี้ผมคุยกับพี่เบียร์ตอนนู้น
อ่าใช่
ฮะ
ก็อะไรฮะ
ใช่
หนูคุยกับ
ฮะ
คุยกับพี่เบียร์ด้วยเหรอ
อ๋อ
เอ้า คุยตอนไหนอะไม่เห็นรู้
ไม่ที่หนูมาคุยกับพี่เบียร์เมื่อปีที่แล้วไง
เมื่อปีที่ใช่มาที่มาออก
มาพล็อกได้เหรอ
ใช่ที่มา
บัฟทอล์กใช่
ที่มาคุยกัน
ใช่
เอ้านึกคุยมากันตั้งนานเลยดิ
ก็นานแล้วนะก็ตั้งแต่ไปถ่ายมาก็เป็นปีแล้วนะ
เป็นปี
อ่ามันคือมีความสุขมากใช่ไหมที่คุยนานเพราะปกติก็เห็นคุยแป๊บเดียว
ก็วันนั้นก็สนุก วันนั้นก็มีความสุขวันนั้นก็คือนั่งคุยแล้วก็มีแบบ ก็ขำมีความสุขกันดี
มันมันก็ปกติครับคุณซีมันว่าว่าคุยกันปกติใช่
มัน อืมปกติ
งั้นคุยกันสองคนไปเลย
อืม ก็ เป็นอย่างที่ที่คำถามที่เราถามเลยคุณซีไม่ได้เป็นคนขี้หึง
ปีที่แล้ว
พี่เบียร์
อ่ะ
ผมอยากคุยกับพี่เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ แต่
พี่ดูดี
กูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว